ถ้า
ไม่ยอมเรียน
มาเลยเพื่อน
ถ้าสมมุติ
ฉันพร้อมแล้ว
ว่า เข้ามาปฏิบัติ
ธรรมดา
วิ่งไป
พรบคอมพิวเตอร์เหรอ
เออติดคุกนะลูก
บล็อกอันนี้มันบล็อกมันคือบล็อก มันคือบล็อก
ทำอนาจารเนี่ยติดคุก
มันไม่ใช่อะไรมันคือบล็อก
พ่อแม่นั่งตรงนี้น้ำตาไหล จะเองไปลูกไปลูก ธรรมดามันมีคนว่าคนเกลียดไม่มีใครชอบเรา1 ล้านคนไม่มีใครชอบเราทั้งล้านหรอกลูกมันก็ต้องมีคนเกลียดเรา ขนาดนายกตู่ดูดิ ไม่ได้เกลียดทั้งประเทศเนี่ย นายกตู่ยังยิ้มให้เห็นไหม ใช่ไหมครับ นายกตู่ยังยิ้มไหม
หนูก็ไม่ชอบ
โคตรระเบิดเติดเติง
นายกตู่ยังบอกฉันไม่แคร์เห็นไหม เห็นไหม ไม่เข้มแข็งเหมือนนายกตู่นะ นายกตู่
หนูว่า หนูเป็นโรคหัวใจ
อะไรอ่ะ
แล้วลุงตำรวจไทยเออ
ถ้าบาง
ไอ้นี่
ไม่ได้ลง
ไม่ได้ ร้องเลย
หนูไม่ได้ลง
เร็ว
เออ
เออเองเพื่อนรีบรีบ
เหนื่อยไป
อยู่แล้ว
กับแมวก็ดี
แต่ตอนนี้มัน
แล้ว อีกแล้ว
เอาไป แกเดินไม่มาเร็ว
ไม่เลิกนะถ้าอย่างนี้
มันเดินมาอยู่เนี่ยเออรีบๆเดินมา
เราเก่งกว่ามันอิจฉาคนเก่งกว่าก็ช่างเขา
เออ จากซ้ายจอมาสู่ตรงกลางเนี่ยรีบๆไอ้แกสเตอร์รีบๆเดินมาได้ไหมตอนนี้เบื่อแล้ว
ถ้าเรียนเก่ง ทับถมไปเลยให้
เร็วๆ แกสเตอร์อย่ามั
มันอายไปเลย
วเดินอยู่
เหมือนหนูไม่เก่ง
ตูเห็นมึงนะ
เหรอ
เร็วๆมันเดินช้าจังเลยวะ
เขาอายคนเอง
โอเคมาแล้ว
แพ้เรา
เยี่ยม ได้ยินไหม
เขาบอกว่าคน ย่อม
อืม
ไป ถูกกว่าคนที่ เอาแต่ใจ
เออ
คนเห็นแก่ตัวเห็นโทษทุกใบเหรอ
จะร้อง
มา ไอ้เสือเลย ใช้ skill ทั้งหมดที่เคยเห็น เออ skill ยังไม่หมดตายซะงั้น เพื่อ มา เอ็กนิทาน เปลี่ยนเรื่องป้องกันปอย เพราะแซนโอ้ชิบหาย เริ่มมายังไม่ถึงไหนโดนเอาซะแหละ โดนเอาเรื่องอะ เปลี่ยนโหมดเป็นมีด
ไม่ได้ทำอะไร
มึงเป็นอะไรซะ
ถ้ามีกระโปรงแล้วเอาอะไรในเซเว่นไหม
น้องเอา
หนูเอาลูกอม
ป้าซื้อไก่ข้าวเหนียวให้แล้วครับ
น้องเอา
ไม่เอาครับ
หนูเอาลูกอมซูกัสสี่ถุงแล้วก็ลูกอมแดงโซดาหนึ่งเพราะหนูต้องเอาไป
ขายใครอีกอ่ะ
ขายเพื่อนในห้องที่ไม่ใช่สองคนนั้น
โอเคล็อกประตูให้ป้าด้วย
ทักทายเพื่อนรัก X Event อ่ะเดทหรือแบ็กเดทนี่หว่า โดนขวด เรามีมินเนี่ยน โอ้ เฟอร์นิเจอร์ อ่ะก็จบแค่นี้นะคะ เพราะว่าคลิปมันจะสั้นมากเนื่องจากคิดว่ามันตายไว